สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ คอกเก็บฟาง งบที่ใช้นะครับ 20,000 กว่าบาทครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ บ่ว่าจะเป็นคอกหรือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ ก็ต้องมีคอกหรือที่เก็บฟางหรือโกดังเก็บเฟืองครับ อันนี้ของผมนี่เก็บในคอกงัวครับ ก็รู้สึกว่าเสียวๆอยู่ครับ อันตรายครับ ถ้าเกิดไฟไหม้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายแหละครับ ย่างสดงัวครับ ดังนั้นก็ถือว่าก็ควรสิแยกคอกฟางออกไปเป็นสัดส่วนครับ อย่างน้อยก็นอกจากอันตรายเกิดจากไฟไหม้ ก็มีสัตว์ดุร้ายไปอาศัยอยู่แล้วครับ อาจจะเป็นงูเห่าเป็นหยังครับ สัตว์มีพิษก็เป็นอันตรายต่อวัวหรือควายของเฮาครับ ก็เลยใช้งบประมาณนะครับ ในการสร้างคอกเก็บเฟืองหรือเก็บฟางนี่แหละครับ ไม้ก็ใช้ไม้เจ้าของครับ ส่วนเสาก็ใช้ไม้แดงเป็นไม้เจ้าของครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ จ้างดินนะครับมาถม จ้างดินมาถม 20 รถครับ รถละ 300 ก็เป็นจำนวนเงิน 6,000 บาทครับ และก็จ้างผ่าไม้ซอยไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นก็ดีครับ คือมีไม้เป็นของเจ้าของครับ เป็นไม้ดู่ไม้แดงครับ แล้วก็มีไม้ยางนำครับ ค่าซอยเนี่ยก็ประมาณ 5,000 บาทครับ ที่จริงก็มีเศษๆ ขอส่วนลดนะครับ เหลือ 5,000 ก็เป็นช่างเป็นนี่ของน้องนุ่งแล้วล่ะครับ และก็ค่าช่างเพิ่นเอา 6,500 ครับ ส่วนอุปกรณ์อลูซิ่งและสกรูนะครับ ก็เป็นเงิน 7,326 บาทครับ ตกไป 24,000 ครับ 24,000 ก็ถือว่านะครับ เป็นที่เก็บฟางเก็บหยังครับ ก็สิทยอยเก็บมาแล้วครับ สิทยอยเก็บมา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ความกว้างความยาวก็ 10 คูณ 9 ครับ 10 คูณ 9 ก็ถือว่าขนาดกว้างอยู่ครับ อันนี้คืองบประมาณ 24,000 กว่าๆ ครับ 24,000 ที่ประหยัดก็คือเป็นไม้เจ้าของครับ เป็นไม้เจ้าของ เสานี่ก็เป็นเสาไม้แดงครับ เก้าต้น อันนี้เริ่มเก็บมาแล้วครับ เริ่มเอาฟางเอาเฟืองมาเก็บแล้วครับ อันนี้ก็เก็บเป็นส่วนตัวครับ เป็นสัดส่วน เอาไปไว้ใกล้คอกก็เสียวๆ ครับ ถ้าเกิดไฟไหม้ก็อันตรายครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งครับ สำหรับคนที่มีไม้เป็นของเจ้าของครับ มีไม้เป็นของเจ้าของก็ประหยัดนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิเบิ่งเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ เป็นแบบอย่างในการทำก็ได้ครับ แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็ส่วนมากก็สิใช้เหล็กนะครับ ใช้เหล็กในการทำคอกวัวหรือว่าที่เก็บเฟืองเก็บฟางครับ อันนี้ก็ผมก็นำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สิเอาไปใช้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ Somrak Channel ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ